ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้ผมบอกเลยนะครับผมว่ามาจัดรถหรูอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะ Tesla Model Y นี่ก่อนหน้านี้เคยรีวิว Tesla Model 3 ไปแต่วันนี้เข้ามาใหม่นะครับผมเป็น Tesla Model Y สีขาวมุกสวยมากคุณผู้ชมนะสวยมากใครอยากได้รถ Tesla ราคา 1 ล้านเท่านั้นเองนะครับผมจัดได้คุณผู้ชมนะสวยๆอย่างนี้ออกใหม่แต่ผมบอกเลยนะหลายตังค์มาก 2-3 ล้านนะครับผมวันนี้จัดให้ 1 ล้านเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะล้านกว่าบาทนะครับผมสวยๆอย่างนี้มีไฟ LED ให้นะคุณผู้ชมนะสวยๆนะครับผมมีโปรเจคเตอร์ให้ด้วยนะก็เป็นควบคู่กันนะครับผมมี Daytime Running Light จัดให้แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าจัดให้ด้วยนะครับผมล้อนะครับผมเป็นล้อแม็กอัลลอยเรียบร้อยนะครับผมนี่เป็นไงเป็นขาแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะดิสเบรก4ล้อนะครับผมดิสเบรกนี่เป็นสีม่วงเลยนะคุณผู้ชมนะสวยงามมากล้อเป็นขอบ 20 นะคุณผู้ชมนะใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะมีกล้องรอบคันให้นะครับผมกระจกมองข้างนั่นเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมสีเดียวกับตัวรถนะคุณผู้ชมนะสีขาวมุกนะจ๊ะเอามาดูในส่วนของภายในกันหน่อยดีกว่านะครับผมเป็นรถเก๋งที่คันใหญ่มากนะคุณผู้ชมนะเป็นรถเก๋งที่คันใหญ่มากออปชั่นจัดเต็มมากนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้เทสลานะคุณผู้ชมนะมาจัดคันนี้ได้ราคาไม่แพงเลยคุณผู้ชมนะสภาพภายในคือใหม่มากคอนโซลนี่เป็นคอนโซลลายไม้นะครับผมเป็นไงคือหรูหรานะพอมันเป็นลายไม้มันค่อนข้างที่จะหรูหรานะคุณผู้ชมนะตรงกลางมีจอให้แบบเบิ่มๆเลยนะครับผม touch screen ควบคุมได้จากตรงจอหมดเลยนะคุณผู้ชมนะเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์นะคุณผู้ชมนะทั้งแอร์ทั้งระบบต่างๆระบบการขับขี่หรืออะไรต่างๆ สามารถปรับได้จากตรงจอได้เลยนะจ๊ะมาดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัย multifunction นะคุณผู้ชมนะเห็นปุ่มกันไหมปุ่มก็ไม่อยู่นิดเดียวเองแต่สามารถควบคุมได้เยอะมากนะใช้งานควบคู่กับจอเลยนะคุณผู้ชมนะปุ่มของเขานะครับผมเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมเป็นเบาะหนังด้วยนะครับผมรอบคันเลยสภาพภายในคือใหม่มากนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มีซีดเลยนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้นะครับผมนี่ตรงนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะปรับทิศได้เลยนะครับผมปรับได้ทุกทิศเลยคุณผู้ชมนะใช้งานง่ายมากนะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะนี่ข้างหลังนะครับผมข้างหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่เลยคุณผู้ชมนะกว้างใหญ่มากนี่เห็นไหมนั่งได้สบายๆเลยคุณผู้ชมนะเป็นรถเก๋งที่ค่อนข้างคันโคตรใหญ่เลยคุณผู้ชมนะราคาเนี่ยจับต้องได้นะครับผมตอนนี้เทสลานี่ราคาถูกมากแล้วนะจ๊ะด้านบนนะครับผมเป็นหลังคา panoramic glass sunroof นะคุณผู้ชมนะหรือหลังคาแก้วทั้งคันเลยนะจ๊ะสวยๆอย่างนี้นะครับผมสภาพใหม่มากคุณผู้ชมนะคันนี้ผมบอกเลยนะใครได้ไปโคตรโชคดีเลยคุณผู้ชมนะโคตรโชคดีเลยข้างหลังเป็นฝาหลังไฟฟ้านะคุณผู้ชมนะตรงนี้เห็นไหมดีไซน์มาแบบให้มัน slope อย่างนี้นะเป็นเชิง fastback นะคุณผู้ชมนะเป็นเชิง fastback สวยมากสวยมากนะเก็บของได้เยอะมากนะคุณผู้ชมนะ LED หมดแล้วนะครับผมสำหรับไฟเบรกนะจ๊ะเนี่ยตรงนี้มัน LED หมดแล้วนะจ๊ะตรงนี้สามารถชาร์จแบตได้นะคุณผู้ชมนะนี่นะเปิดขึ้นมาอย่างนี้นะจ๊ะตรงนี้คือจะแอบอยู่ตรงไฟเบรกข้างหลังนะครับผมสามารถชาร์จแบตได้จากจุดนี้เลยนะจ๊ะ สวยๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถเทสลานะคุณผู้ชมนะคันนี้เป็น Model Y นะจ๊ะเป็น Model Y สวยๆดิสเบรก4ล้อกล้องรอบคันนะคุณผู้ชมนะสวยๆอย่างนี้ออปชั่นจะเต็มมากคุณผู้ชมนะราคาถูกมากๆนะจ๊ะใครอยากได้ Tesla Model Y วันนี้จัดเข้ามาแล้วนะสีขาวมุกสวยๆอย่างนี้ถ้าอยากได้กดหัวใจกดแชร์และพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ Tesla Model Y ได้เลยครับ